มาแล้ว ครับ ขบวน รถ เร็ว ที่135นะครับผม จากต้นทาง สถานี กรุงเทพ ปลายทางสถานีอุบลราชธานีนะครับผม วันนี้มาตรงเวลานะครับผม 14:19 น.นะครับ ตอนนี้ ได้ เวลาออก แล้วนะครับผม ออก 14:22 น.ตามเวลา นะครับ วันนี้ ใช้ หัว รถจักรHITACHI 4521นะครับผม ทำขบวนโดย พี่พกร สุภกร ปิยะ ปัญญานนท์ หรือพกรพี่เจี๊ยบ นะครับผม ทำขบวนรถเร็ว135มานะครับ เจอแล้วครับตัวจริง ไปแล้วนะครับ ขบวน135